กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ตามจังหวะอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ และอุปกรณ์อื่นๆ ประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ รู้จังหวะ และควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมนี้จะมุ่งเน้นให้เด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง บุคคลอื่น สถานที่ ธรรมชาติ และสิ่งต่างๆรอบตัว ผ่านการฟัง การพูด การอ่าน การสังเกต คิดแก้ไขปัญหา ใช้เหตุผล สรุปความคิดร่วมยอด รวมทั้งฝึกการเข้าสังคม และการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ใช้งานศิลปะมาช่วยส่งเสริม พัฒนา และกระตุ้นให้เด็กๆ ได้แสดงความสามารถของตนเอง ออกมาตามอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการ โดยไม่ได้มุ่งเน้นผลงานที่สวยงาม แต่มุ่งเน้นการส่งเสริม ความคิดสร้างสรรค์ และปลูกฝังลักษณะนิสัยของเด็กๆ ให้มีความประณีต ละเอียดอ่อน มีระเบียบ และรักความสะอาดในการทำงาน กิจกรรมเสรี กิจกรรมนี้เป็นการปล่อยให้เด็กๆ ได้เล่นอิสระตามมุม มุมที่คุณครูจัดวางสื่อ หรืออุปกรณ์ไว้ให้ และควรสลับสับเปลี่ยน อุปกรณ์การเล่นอยู่เสมอ เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็ก และเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เด็กกำลังสนใจ หรือกำลังเรียนรู้อยู่ในขณะนั้น เช่น นิทาน ของเล่น สี บล็อกไม้ ตัวต่อ วัสดุอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงดนตรี เกมฝึกทักษะต่างๆ อุปกรณ์การเล่นน้ำ เล่นทราย เป็นต้น โดยคุณครูได้จัดวางอุปกรณ์เพื่อให้เด็กๆ สามารถหยิบใช้และเก็บเองได้อย่างสะดวก กิจกรรมกลางแจ้ง นอกจากจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นสนุกแล้ว ยังถือเป็นการพาเด็กๆ มาออกกำลังกาย และเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระ ตามความสนใจและความสามารถของเด็กๆอีกด้วย กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นการเล่นที่ฝึกการสังเกต พัฒนากระบวนการคิด และเกิดความคิดร่วมยอดผ่านเกมต่างๆ ซึ่งมีทั้งแบบเล่นคนเดียวและเล่นเป็นกลุ่ม มักมีกฎกติกาง่ายๆ ตัวอย่างเช่น เกมจับคู่ภาพและสิ่งของ เกมแผ่นภาพแยกประเภท เกมจัดหมวดหมู่ เกมเรียงลำดับ ซึ่งจะเป็นการฝึกทักษะการสังเกตให้กับเด็กๆ และยังฝึกสมาธิให้กับเด็กๆอีกด้วย